ฮัลโหลสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คือเรามาเล่นเกม Terraria กันอีกแล้วนะครับใน อี พี สาม แล้วก็เตชินเขาอยู่ในเซิร์ฟเนี่ยครับแต่ว่าเขาไม่สามารถเปิดไมค์ได้ด้วยเหตุผลบางประการเขากำลังไปฟาร์มแร่อยู่นะครับท่านผู้ชม ใน อี พี นี้เราจะเราจะไปทำฟาร์มแมงมุมกัน แล้วก็เปลี่ยนสายเป็นสาย summon โดยสมบูรณ์ อาจจะเปลี่ยนกลับมาเป็นสาย melee อีกก็ได้ครับว่าผม สู้บอสตัวอะไรไม่ไหวนะครับ แต่อย่างแรกเลยไปทำฟาร์มแมงมุมก่อนเพื่อหาชุดเกราะแมงมุม แล้วก็ คาถาแมงมุม โอ้โห แล้วปีดมาเกิดได้ เกิดได้ตรงเวลามาก ตอนตัดคลิปก็ไม่เกิดนะ พอตอนอัดปุ๊บเกิดเลย เยี่ยม เดี๋ยวท่านผู้ชมรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมขอจัดการอีเวนต์ก่อน อ๋อท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เจอกับรังแมงมุมอันที่สองแล้วครับ เหมือนว่าอันนี้น่าจะดีกว่ามากๆ ผมเข้ามาไม่ถึงไม่ทันไรมันก็เกิดให้ผมแล้วนะครับผม โอ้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 แต่ว่าแมงมุมเนี่ยมันไม่สามมันตีมันเข้ามาในบล็อกไม่ถึงสองบล็อก ได้นะครับ ไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันตัวมันใหญ่เกินไป เราก็สามารถใช้จุดนี้ในการฟาร์มได้โดยการแล้วก็อุดบล็อกให้มันเหลือแค่ขนาดสองเห็นไหมท่านผู้ชมโอ๊ยโอ้โหแต่มันยังยิงใยได้อยู่นะครับผมก็ลองด้วยนะมันมันค่อนข้างจะแรงอยู่แต่ว่าถ้าว่าเราตีมันเนี่ย มันก็จะติด stun ก็จะยิงใยไม่ได้นะครับผมเราต้องใช้ใยแมงมุมประมาณสี่สิบกว่าอันมั้งผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับผม มีหัวใจ crystal heart ด้วยโอ้โหตรงนี้แมงมุมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เอางี้มาแมงมุมมา โอ้โหคนอุ้ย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 ตาย อ้าย สบประมาทมันเกินไปก็ไม่ดีนะครับท่านผู้ชม กลับมาสู่ที่รังแมงมุมเจ้าเก่าเจ้าเดิมท่านผู้ชมครับ ก็ตามระเบียบ ไปฟาร์มต่อนะครับท่านผู้ชมขอฟาร์มสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ fast ไม่ใช่ fast travel fast forward ภาพนะครับท่านผู้ชม โหมาเยอะๆอย่างนี้ตีฟินๆเลยครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ รูดรูดมอนฟินๆ ได้มาสิบหกขา สิบเก้าขากลับเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง ชิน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 มาเอาของมาเอาของมาเอาของมาเอาเอา โอเค เดี๋ยวรอเขาขึ้นมานะครับผมท่านผู้ชม อันนี้ก็เก็บเงินเก็บของไปก่อนแล้วก็เราได้มาสิบเก้าอันเรามาค้าพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชม หัวใช้แปดอัน ตัวใช้สิบหก กลายเป็น ยี่สิบหกอันแล้วครับผม ยี่สิบหกกลายเป็น สามสิบแปดครับผมก็ถ้าเกิดใช้เซตหนึ่งก็สามสิบแปดขานะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดใส่ กับไอ้ไม้คทานี้ด้วยคือผมไป ผมว่าจะคราฟ ผมเผลอคราฟมาก่อนนะครับท่านผู้ชมผมขอโทษนะครับ เอ่อก็ จะใช้ประมาณอยู่ที่ห้าสิบบวกๆครับท่านผู้ชม เอาล่ะครับท่านผู้ชมถึงเวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับผมว่าของเราตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะค่อนข้างจะพร้อมแล้วในการจะสู้กับควีนซามนะครับผมมาชินแกพร้อมอย่างเพื่อน
พร้อมแหละ
หมายความว่าไงวะ เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เพราะว่าผมพร้อมแล้ว อันดับแรกเตรียมน้ำยาเตรียมน้ำยาน้ำยาไม่ค่อยมีเยอะโอ้โห damage ร้อยโอ้แป๊บนึงน้ำยา ฮิวเลือดมัน กูรับไม่ได้กับน้ำยาฮิวเลือดว่ะ หา merchant ซื้อน้ำยาจุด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  ประมาณนี้น่าจะพอนะครับผมแล้วก็ว้าไป มาเตชินแกคงพร้อมแล้วแหละ เอาท่านผู้ชมอีก take หนึ่งอีก take หนึ่ง
ไม่เป็นไร มีครั้งที่สองเสมอ
มา take หนึ่งผมเล่นสาย melee ผสม summon สาย melee ผสม summon summon ฮึบฮึบฮึบ โอ้ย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  จุบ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  สายโยโย่
โอ้ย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 ลูกน้อง ใจเย็นลูกน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวตีลูกน้องเดี๋ยวตีลูกน้องก่อนฮึบฮึบฮึบ จุบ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  โอ้ยโอ้ยลูกน้องลูกน้องลูกน้องจุบจุบโอ้โหโอ้โห
หลบหลบ
โอเค มา ใช้ไสยเวทย้อนกลับเรียบร้อย โอ้ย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 ไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละกูว่าไม่ใช่ละ
กูต้องการ auto aim แบบโทรศัพท์
โอ้ย
จบละ ไปละไปละ
โอ้ย โอ้ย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  shit
เออวางวางนี้ดีกว่า ลืม
ฟังเลย
แล้ว มึงเห็นไหมก็กลมๆอ่ะมันอยู่ข้างหน้า
อะไรก้อนกลมๆ
ไอ้คนกลมๆของสลามอ่ะมันมันอยู่ข้างหน้าเราเลยเมื่อกี้เลย
อ๋อ โอ้ยโอ
แล้วเลือดเราลงทั้งคู่เลย
้ เกือบตายแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวโอ้โอ้ shit โอ้ shit โอ้ชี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 บา
ไปละ
โอ้ shit กูโดนทิ้ง ฉีบ้า
ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันอย่างน้อยสลามมันสลามมันก็ยังอยู่กับมึงนะเว้ย
ฉีบ้าเทนเซมัน มันเปิดบังใครแล้วชิน โอ้ย มันแรงจังอ่ะ ลูกน้องมันก็เยอะเหลือเกินกูไม่ไหวแล้วกูไปใช้แผนเดิมดีกว่าคือรถไฟกูอ่ะมันมันได้นะเว้ยชินรถไฟกูอ่ะถ้ากูใช้รถไฟกูอ่ะเพราะว่ารถไฟกูมันช้าแกต้องแกต้องเปลี่ยนรถไฟเป็นเวอร์เวอร์ชันปกติ
ไม่ ไม่กูแค่กูกูแค่ถอดรถไฟกูออก
ใช่แกต้องถอดรถไฟ
โอ้ยฉันกูจะตายไอ้บิดแหลกเลย
โอเคหิวเสร็จแล้วบอกมีเงินไหมหรือมึงไม่มี
มีอยู่แล้วกูรวย
อ่ะ ชินขึ้นรถไฟไม่กูว่าไม่รอดชัวร์
ทำไมคิดเนี่ยเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นมันมีกระสุนโทโฮเต็มไปหมดเลย หิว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 มีเงินไหมมีมีไว้มีมันมีมันมีมันมีเงิน
เออโอ้โหโอ้โห โอ้โห
เงินเงินเงินมีเงินไหมมีเงินไหมมีมีเงินอีก
กลับ มาต้องกลับไป
เงิน เงินเงินคือทุกอย่างเงินคือทุกสิ่ง นี่คือความหมายของเงิน โอ้ท่านผู้ชม
เงินเงินสามารถต่อต่ออายุชีวิตได้
อันนี้อยู่ไหนวะนี่ไงผมเจอละ มา โอเค มาท่านผู้ชม
เออโอเค
ชินมึงกลับบ้านมึงกลับบ้านไปฮิวเอาใช้นี่ฮิวแล้วเหรอไม่เป็นไร โอเคชินถึงเวลาที่มึงต้องกลับแล้ว
เออ
warp warp กลับ warp กลับแต่กูจะตายแล้ว
นี่ เกือบ
โอ้โหกูโดนกูโดนฝูงสลามบินอัดไอ้เหี้ยกูโดนฝูงสลามบินอัด
แล้วมันอยู่ไหนโอ้ยเชี่ยมันอยู่บนหัวอู้ยอู้ย
ฉี่บ้าเทนเซ เราไปสาย summon แม่งแม่งมันตีเดี่ยววะมันไม่ตีหมู่เว้ยเลย Sky Fracture มึงแม่ง damage ดีจัด
แต่ขวดมาหนาไปจะหมดแล้ว
โอ้ชิบ้าเทนเซ่โอ้ชินชินชิน โอ้โหโอ้โห
เออกูทำอยู่แค่นี้แหละว้าโจมตีว้าวกลับบ้านโอ้โหโอ้โหอย่างเยอะไอ้เหี้ยสลาม
โอ้ไม่ไหวว่ะ ชิน มา
ไหว ตราบใดก็ตามที่ตังค์กูยังไม่หมดกระเป๋า เราจะรอด
<laughs> มึงเหลือกันเท่าไหร่มึงเหลือกันเท่าไหร่อ่ะ
กูไม่รู้
โอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ยสลามเต็มไปหมดเลย
เหมือนเท่าที่ล่าสุดที่กูเห็นประมาณยี่สิบโกนะ
น่าจะพอแหละมั้ง โอ้เช็ด
อ๋อ
โอ้แล้วบัตรมูลมาอะไรตอนนี้
แกเลือดเหลือแค่
โอ้โห หูจังหวะมาก เราเป็นคนดวงดีไง
เออใช่เป็นคนดวงดีมาก แต่กูจะตายแล้ว
เอ้ยเราจะแพ้แล้ว โอ้เราจะแพ้แล้ว
เราก็ชนะดิ
ไม่โอ้ ร้องเสียงหลงเลยกู ไอ้เหี้ยเอ้ย บัตรมูลก็เสือกมาเกิดอะไรตอนนี้
โอ้ หนาว
ไอชินเงินมึงเหลือเท่าไหร่ <laughs> ยัดให้หมด เฮ้ยเลือดเลือดมาเหลือหนึ่งพันสี่แล้ว ชินบันไซบันไซบันบันเออ
เออ
เออเหี้ย ในที่สุด คอนเทนต์ในวันนี้สำเร็จตามเป้าหมาย อย่างน้อยมันก็ไม่เท่า Wall of Fate แล้ววะแต่อย่างแต่แต่มันก็ทรหดเหมือนกันอะแต่แต่ว่าสิ่งเดียวที่เหมือนก็คือ ไอชินแม่งแบก ชินแบกสาก
ไอ้วินมึงรู้ วินมึงรู้ไหมกูเหลืออยู่หนึ่งโก
ฮะ เออ โอเคกูกลับบ้านแบบเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไป
กูเหลืออยู่หนึ่งโก
เก็บของเก็บของ
อ่ะเอา summon ไปเผื่ออยากได้
เอาเอาโอ้ได้แล้วเหรอ เชี่ยคุณว่า คุณว่ามันจะทรหดกว่านี้ ไม่เป็นไรแบบนี้อะดีละ ได้มาดีๆแบบนี้อะดีละ ถ้าผู้ชมดู summon ตัวนี้นะครับผู้ชมคือมันโหดโหดขนาดไหนอะเหรอ ดูดูดู damage นะ damage ถึงจะน้อยแต่แต่ดูเลือดเลือดมอนดูเลือดมอน มันสลายไปแบบรวดเร็วเลยท่านผู้ชมโคตรโหด
พี่พี่พี่มอนมันเลื่อนน้อยเองหรือเปล่าพี่
ว่าไงนะ มึง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวกูจะพาไปทดสอบกับว่าตัวอะไรดี
โอ้ไม่
เอ่อ ไปตกปลากันเถอะชิน
กูจะไปรู้เหรอ
มาท่านผู้ชมครับ เราไม่ได้มาตกตุ๊กฟินว่างเหลืออะไรทั้งสิ้น จึงจึงโจะจึงโจะจึงโจะ
ปลาปลาคงไม่ถึงหรอก
โอ้ shit อันตัวนี้ตัวตัวนี้ก็มีโอกาส
โอ้โอ้ย
drop เอ่อคาถาเหมือนกัน แต่ว่าแค่จะโอกาส drop น้อยกว่า โอ้โห แต่มันโหด มันโหดมาก
มันเร็วมันเร็ว
โอ้ยโอ้ ชีบ้า เอาไปขาย
มันควรจบแล้วนะ ไม่น่าจบแล้ว
เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ เอ่อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมพาไปหาแสงสิงสตาฟ